ใจเป็นอิฐ ก่อชีวิตขึ้นใหม่ รักและ
อ้าว
ผอ.ตามป่านมามีอะไรเหรอคะหมออิด
เดี๋ยวให้ผอ.บอกหมอป่านเองดีกว่านะครับ
ฮะหมอป่าน
สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ นี่คนไข้เขาถามหาหมอป่านกันเซ็งแซ่ไปหมดเลยนะเขาถามว่าทำไมหมอป่านเนี่ยไปตรวจชาวบ้านข้างนอกหมดเลยไม่มาตรวจในโรงพยาบาลเราบ้าง
อ๋อคุณเข้มเขาพาป่านไปนะคะ
เหรอ
อยากให้ชาวบ้านยอมรับป่าน
แต่เข้มเขาทำสำเร็จรู้ไหม <laughs> เพราะตอนนี้ชาวบ้านเขากลับมายอมรับหมอป่านกันหมดแล้ว งั้นหมอป่านกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลได้เลย
จริงเหรอคะ เริ่มวันนี้เลยได้ไหมคะ
โอ้ วันนี้คนไข้เขาซาแล้วนะพรุ่งนี้ละกัน
งั้นป่านจะรีบมาแต่เช้านะคะผอ.คะ ตอนที่ป่านไม่ได้เป็นหมอป่านไปฝึกเป็นนักร้องวงเสียงสุพรรณของป้าตับเต่านะคะ
อ๋อเหรอ
พอดีเขาขาดคนอยู่ ถ้าป่านขอทำสองอย่างพร้อมกันได้ไหมคะป่านจะไม่ให้เสียงานที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
ถ้าแบ่งเวลาได้มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรทำไมหมอจะร้องเพลงไม่ได้ใช่ไหม
พ่อกำนันตายเพราะนางหมอปาลวี ฉันจะไม่เผาศพพ่อ จนกว่าจะได้รับความยุติธรรม หมอปาลวีต้องติดคุก ใครที่ไม่อยากลงไปนอนในโรงเหมือนพ่อกำนันเนี่ยก็อยากไปรักษากับไอ้หมอปาลวีนางหมอฆาตกร
เฮ้ยไอ้สนอง เอ็งเลิกใส่ร้ายหลานข้าสักทีฮะไอ้สนอง
ป้าปลุกให้พ่อฉันลุกขึ้นมาจากโลงได้ฉันก็จะเลิก
โอ้เอ็งนี่มันพาลนี่
ป้าจะด่าฉันไงก็ด่ามาเถอะ ความจริงมันก็คือความจริงป้า ไอ้หมอปาลวี มันฆ่าพ่อฉัน
หมออิดว่าไงอะลูก
ผอ.ยกเลิกไม่ให้ป่านกลับไปทำงานค่ะ
อ้าว
สนองเอาโลงศพกำนันไปแห่หน้าโรงพยาบาล ประณามป่าน คนไข้แตกตื่นกันใหญ่เลยค่ะ
ไอ้สนอง ป้าอยากจะหาอะไรไปอุดปากมันจังเลยแม่แค้นจริงเลย
แม่
อ้าวแม่ลี
สวัสดีจ้ะพี่
เออหวัดดีหวัดดี ไหนขอทีคิดถึงจังเลย นี่ เราเจอกันครั้งสุดท้ายกลางปีที่แล้วที่พี่ไปตามเองที่กรุงเทพใช่ไหม แล้วนี่ยอมกลับบ้านแล้วเหรอฮะ
จ้ะ ฉันเป็นห่วงลูกนะจ๊ะพี่ แม่มารับพรุ่งนี้เตรียมตัวกลับกรุงเทพกับแม่นะป่าน
ป่านไม่กลับค่ะ
นี่อย่าดื้อกับแม่สิป่าน
แม่
เออนะพอเถอะ มาเหนื่อยๆทำไมไม่ล้างหน้าล้างตาซะก่อนล่ะแล้วค่อยมาคุยกันหน้านะ
จ้ะ
ป้าตับเต่าคะ ป้าอย่าบอกแม่นะคะ ว่าป่านมีเรื่องกับสนอง ป่านว่าแม่ต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างบังคับให้ป่านกลับกรุงเทพแน่ๆค่ะ นะคะ
อย่าทำตัวเป็นเด็กไม่มีเหตุผลนะลูกเตรียมตัวกลับกรุงเทพพรุ่งนี้กับแม่นะ
แม่ ป่านบอกแล้วไงคะว่าป่านอยากเป็นหมอที่นี่
ใช่แน่เหรอให้หวัง
ใช่จ้าฉันเห็นปุ๊บฉันก็จำได้เลยยังสวยเหมือนเดิมจ้า
กล้ากลับมาสู้หน้าฉันแล้วเหรอฮะนางลิ นี่ ไปคุยกันข้างล่างจัน ทำไม อายลูกเหรอ หมอป่าน ฉันจะบอกอะไรหมอให้นะ ว่าคุณแม่ที่แสนดีของหมอเนี่ย มันแย่งผัวฉัน ใครกันแน่ที่แย่ง ก็แล้วถ้าแกไม่ละอายใจเนี่ยแกจะหนีหน้าฉันไปเป็นสิบสิบปีแบบนี้เหรอฮะ ที่ฉันไม่กลับมาเพราะฉันรู้ว่าจันชอบขุดคุยเอาเรื่องเก่าๆมาชวนทะเลาะ ฉันไม่รู้จะฟื้นฝอยหาตะเข็บให้ตัวเองเนี่ยเจ็บอีกทำไม ฉันต่างหากที่เจ็บ ไม่ใช่แกเลย แถไปได้เรื่อยเลยนะนางลิฮะไอ้เรื่องพูดผิดให้กลายเป็นถูกเนี่ย เก่งดีนัก แต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ ลุงชมกับป้าช้อยเนี่ยเขาเลี้ยงดูแกมาเทิดทูนแกอย่างกับคุณหนูแกมาถึงไม่เคยเห็นหัวใครไงนางเละ
นางจัน มากไปเลยนะ มาลามปามถึงพ่อแม่ฉัน
แม่โมโหอะไรมาจ๊ะ
นางลิไง นางลิมันทำฉัน
แม่นางหมอมันมาเหรอ แม่ ฉันอยากเห็นหน้ามันอะ เห็นเขาว่ามันสวยนักสวยหนานี่
สวยเหรอ คนอย่างมันเนี่ยนะ สวยแต่รูปจูบแล้วเหม็นนะ ผู้หญิงใจดำอำมหิตอย่างมันนะ ทำไมอะ ทำไมมันถึงกลับได้ดิบได้ดี มีครอบครัวก็มีครอบครัวอบอุ่น แล้วทำไมฉันน่ะ ฉันถึงต้องถูกผัวทิ้ง มีลูก ลูกยังเป็นบ้าเลยดูมันสิมีลูกไปถึงหมอทำไมแกไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องสักนิดเลย
หนูขอโทษหนูขอโทษที่หนูให้แม่เสียใจหนูขอโทษที่หนูไม่เอาไหนนะแม่นะอย่าทำหนู
ฉันอยากจะให้มันถูกผัวทิ้ง เหมือนที่ฉันโดนมา ให้มันตกต่ำให้มันลำบากให้มันถูกจิกไซเหมือนเป็นขี้ข้ามันอย่างที่ฉันโดนเนี่ย
แม่จะทำเขายังไงอะเราอาศัยบ้านเขาอยู่นะแม่แม่ลืมไปหรือเปล่า
ทำไม เป็นขี้ข้าอยู่บ้านเขา ฉันจะทำอะไรมันไม่ได้หรือยังไง ใช่สิ ฉันทำแม่มันไม่ได้ใช่ไหม แต่ฉันทำลูกมันได้นี่ ดี แม่มันจะได้เจ็บเป็นสองเท่าไง
5 6 4 5จ้ะ แม่ ทำไมไม่เอาเบอร์ฉันโทรไปอะจ๊ะ
ก็แม่จะไม่ให้มันสาวถึงตัวเราไง
ฮัลโหล
ขอพูดกับสนองหน่อย
ใครจะคุยด้วยคะ
บอกสนอง ว่าฉันจะโทรมาพูดเรื่องหมอปาลวี
พี่สนอง พี่สนอง มีคนโทรมาคุยกับพี่เรื่องหมอป่านจ้า
ใครวะ
ไม่รู้อะจ้ะเขาไม่ได้บอกชื่อ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
คืนพรุ่งนี้นะ แกบุกไปจับตัวนางหมอป่านที่บ้านป้าตับเต่าได้เลย คนในบ้านเนี่ยจะนอนหลับกันหมด รวมทั้งนางหมอป่านด้วย
แกเป็นใครอ่ะ
ฉันก็เป็นคนเดียวกันกับที่เกลียดนางหมอป่านเหมือนกับแกไง แกจับตัวมันไปนะ แล้วก็เอามันไปปู้ยี่ปู้ยำ เอาให้มันท้องไม่มีพ่อเลยนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แม่ นี่แม่จะไม่ทำมากไปหน่อยเหรอจ๊ะ
ถ้าเทียบกับที่นางปริชาติทำเอาไว้กับแม่ ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ไปร้านขายยา
เอ้า จะไปทำไมอะแม่ หมอป่านเนี่ยเอายาตัวใหม่มาให้ฉันแล้วนะจ๊ะ
ฟาดด้วยหมวกกันน็อกนี่เลย ใครจะไปซื้อยาให้แก ฉันจะไปหาซื้อยานอนหลับ เอามาวางยาคนทั้งบ้านนะ
ช่วยด้วยไอ้สนอง
ที่ชีวิตที่วาดที่หวังหมดไม่เหลือ